หลายคนเชื่อว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องไกลตัว ยากเกินความเข้าใจ ทั้งที่จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่เอง หากกล่าวถึงชีววิทยาหลายคนอาจเมินหน้าหนี แต่เดี๋ยวก่อน ลองมาทำความเข้าใจร่วมกัน และก้าวเข้าสู่อาณาจักรแห่งสรรพสัตว์พร้อมกัน สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความหลากหลายในธรรมชาติ ดำรงชีวิตอยู่ได้ทั้งในน้ำ บนบก บนไม้ บนเรือ หรือแม้กระทั่งบนใบไม้ มีความแตกต่างมหัศจรรย์ มีความสวยงาม เหลือที่จะกล่าวพรรณนาออกมาได้ และยังแบ่งออกเป็นไฟลัมต่างๆ ดังนี้ พอริเฟรา หรือที่เรียกกันว่าฟองน้ำ มีลักษณะลำตัวที่มีรูพรุนมากมายให้น้ำเล็ดลอด เพื่อแลกเปลี่ยนก๊าซและอาหาร ไม่มีอวัยวะหัวไหล่ตูดเหมือนกันกับคน อาจมีขนาดตั้งแต่เล็กมาก ไปจนถึงขนาดใหญ่มาก มักพบดำรงชีวิตอยู่ในทะเล และมีสีสันสวยงามบาดตาบาดใจ ไนดาเรีย เป็นสัตว์กลุ่มครอบครัวใหญ่ ที่มีสมาชิกหลากหลายชนิด มีเข็มพิษเป็นลักษณะเด่น โดยมากมักพบดำรงชีวิตอยู่ในบิ๊กซี หรือทะเลใหญ่ เช่น ปะการัง ดอกไม้ทะเลที่มีสีสันสวยงาม มีหนวดยั้วเยี้ย เป็นที่อาศัยของสัตว์น้ำโดยทั่วๆไป กัลปังหา ซึ่งมีลักษณะแบนบางเป็นรูปพัด ปากกาทะเล ซึ่งจะปักอยู่บนพื้นทรายใต้ท้องทะเล ไฮดรา มีลักษณะเป็นรูปแท่ง โอบิเลีย และรวมไปถึงแมงกะพรุนไฟ ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อผู้เล่นน้ำทะเล แมงกะพรุนปกติ ซึ่งมีสีสันสวยงาม มีลักษณะลำตัวบางใส และสุดท้าย ยังรวมเอาทีโนฟอรา ซึ่งมีลักษณะบางใส รวมอยู่ในไนดาเรียอีกด้วย เพทีเฮลมินทีส หรือหนอนตัวแบนแบน โดยส่วนใหญ่จะดำรงชีวิตเป็นปรสิตอยู่ในสิ่งมีชีวิต มีบางชนิดเป็นอิสระฟรีดอมอยู่ในบิ๊กซีหรือทะเลใหญ่ นีมาโทดา หรือหนอนตัวกลมบิ้งบิ้ง ลำตัวยาวแหลมหัวแหลมท้าย และมักพบเป็นปรสิตได้โดยทั่วๆไปในสิ่งมีชีวิต แอนเนลิดา หรือหนอนตัวยาวเป็นปล้องๆ ลำตัวนุ่มนิ่ม มีเมือกเหนอะหนะหนุงหนิง พบได้ในน้ำเป็นส่วนใหญ่ เช่น ปลิง และบนบก เช่น ไส้เดือน อาร์โทโพดา เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีสมาชิกมากมายที่สุดในอาณาจักรสัตว์ พบได้ทั่วไป ทั่วโลก มีลักษณะลำตัวเป็นปล้องๆ มีระยางเป็นข้อต่อๆกันไป โดยมากจะพบอาศัยอยู่บนบก แต่บางชนิดยังคงอาศัยอยู่ในน้ำ เช่น แมงดาทะเล แมงมุม กุ้ง ปู ตะขาบ แมงป่อง กิ้งกือ และยังพบว่าในกลุ่มนี้ยังมีแมลงซึ่งพบเห็นได้โดยทั่วๆไป ตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ หวานกรอบอร่อย ถูกใจคนไทยและคนต่างประเทศเป็นที่สุด มอลลัสกา ประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตน่ากิน ทั้งหอยและปลาหมึก มีลำตัวอ่อนนุ่มนิ่มหวานกรอบ มีเมือกลื่นเหนอะหนะปกคลุมร่างกาย และจะมีเปลือกแข็งหุ้มภายนอกเพื่อเสริมแรงอีกชั้นหนึ่ง เช่นในหอยที่พบได้โดยทั่วๆไปในธรรมชาติ เอไคโนเดอร์มาตา เป็นสิ่งมีชีวิตที่พบได้ในทะเลเท่านั้น มีรูปร่างเป็นรูปดาว ทรงกลม หรือทรงกระบอก มีหนามปกคลุมรอบตัว มีสีสันสวยงามบาดตาบาดใจ เช่น ดาวทะเล พลับพลึงทะเล เม่นทะเล ปลิงทะเล และดาวเปราะ คอดาต้า จัดเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพัฒนาการในทุกๆด้านมากที่สุดและสูงที่สุด มีอวัยวะและรูปร่างแตกต่างกันออกไป พบได้ทั้งบนบกและในน้ำ มีลักษณะเฉพาะคือแท่งโนโตคอร์ดทางด้านหลังของร่างกาย รวมไปถึงเส้นประสาท คอดาต้าแบ่งออกเป็น สัตว์น้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ปีก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ตัวอย่างเช่น เหี้ย และเหี้ย จิงโจ้ หมีน้องขนุษ พี่เสือไทเกอร์ น้องหมาบลูด็อก กบ เอ้ย หมา และปังกับเจมส์ เป็นต้น ช่วงนี้ชี้แนะ การเรียนชีววิทยาไม่ใช่สักแต่เพียงท่องจำเพียงอย่างเดียว ต้องอาศัยความเข้าใจเพื่อให้รู้ลึกและรู้จริงด้วย ทั้งนี้วอนนักเรียนทุกคนทำความเข้าใจเสียใหม่ จะได้ไม่สอบตก คะแนนต่ำอยู่อย่างนี้นะครับ